โอ้ยเมนูนี้สุดยอดความน่ากินเด้อนี่นี่นี่ จัดแล้ววันนี้ส้มตำ ตำถาดเด้อพี่น้องตำถาดไม่ได้มีอะไรมีแต่ผักรวมมี อันนี้ยอดผักบุ้งฝรั่งแล้วก็ กวางตุ้งฝรั่งหัวไชเท้าฝรั่ง แล้วก็กระดอกกระเทียมฝรั่งพ่อแม่พี่น้องจ้าแล้วก็ผักเสียนฝรั่งไปอุ้ยส้มตำหมูแดดเดียวลูกชิ้นมาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำกันเมนูนี้คือต้องมีคนน้ำลายไหลแน่นอนมามาแซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการหมู่เจ้ามาเบิง เบ้าอุ้ยหมู่เจ้าอยากน้ำข่อยบ่ ตาแสบบ่จ้ามาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาใส่หยังหูบ่เอาใส่กระทะ <laughs> เอาใส่กระทะมันสิได้สูงขึ้นมาหน่อยนึงพ่อแม่พี่น้องอู้ขอโทษขออภัยจ้ะมาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันวันนี้จัดเมนูแซ่บๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตกินเลยนะคะ กินจังซี่เลยล่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะนี่มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนำมาดามเด้อจะได้ซิมตำบักหุ่งก่อน กินผู้เดียวกินเบิดบ่น้อยเนาะ ยอดผักกวางตุ้งกระเทียม แซ่บ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องว่าอยากเห็นไปทำเมนูมั่ง มื้อนี้ เลิกงานแล้วสิออกป่า ลมมันแห้งพ่อแม่พี่น้อง เศร้าลมน่ะไปบุ ก็เลยเข้าบ้าน ล้างออกได้ดีแล้วก็ลวก ลวก น้ำเดือดๆเอาลงแล้วเอาขึ้นเลยพ่อแม่พี่น้องกรอบมาก อืม ผักบุ้งฝรั่ง ผักเสียม ผักเสี้ยนดองผักเสี้ยนฝรั่ง สมผักเสียม ทุกปีสิขันในเบิ่งปีนี้บ้านเดี๋ยวขันซ้ำ แต่ว่าหันไปเก็บอีกสิขันอยู่ แซ่บพี่น้องมาเด้อจ้ะมาเด้อ ฟินมาก สุดยอดความแซ่บ กรอบ เอาไปย่ำก็ได้ ผัดก็ได้ แกงส้มคือสิแพทเคยบอก ลวกออกน้ำเดือดๆลวกข้าวเดียวเอาขึ้นนะครับปรุงรสให้เรียบร้อยไปแกงไปออมเนี่ย บ่เละพี่น้องแซ่บพร้อม ดอกกระเทียม แซ่บผักหลายลืมกินหอยขึ้น หมูแดดเดียวนี่ทำเองนะคะ ไม่มีแดดก็สามารถอบได้ อบ แทนแดด แดดอยู่ต่างประเทศ ตากยังบ่แห้งย้อนดอกพี่น้อง ต้องให้มันเป็นกว่านี้ มันจังสิสม ให้มันสมกว่านี้มันจังสิแซ่บ แต่นี่มาดามก็กินแล้วล่ะแซ่บแล้ว แซ่บมาก เจ้าคือเฮ็ดหลายให้มันหลาม <laughs> ตามเพิ่นกินแบบ เสร็จแล้วแพ็คกับไปเอาไปทอดเลยพี่น้องแพ็คเขาเอาเขาแอร์ฟราย หม้อทอดไร้น้ำมันไหม กินผู้เดียวลูกบ่อยู่จักคนน้องบอลไปไทยน้องพลอยก็บ่ได้อยู่บ้านแล้วจ้ะย้ายออก กินทั้งมือทั้งช้อน อืม แซ่บอีหลี ถ้าลมนิ่งสิออกไปเก็บผัก อันนี้คือหัวไชเท้าเลยพี่น้อง มันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึง แซ่บคือกัน กรอบเป็นต้นนาย แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บเริ่มกินหมู ก็สิว่าเฮ็ดหลายกินบ่เบิดแพทเป็นคนกินหน่อยเด้อพี่น้อง กินน้อยแต่กินบ่อย เนี่ยให้กินบ่เบิดหรอกแล้วก็อิ่มเลย สิอิ่มแล้ว พี่น้อง แซ่บ หวานมาก ดอกกระเทียมนี่ก็หวาน กินบ่เบิดแพ้บ่ถิ่มนะถ้าสิเอาใส่อัน ใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นก็กินได้ต่อ เสียดาย แล้วก็ผักลวกยังมีอีกอยู่ แล้วก็ผักลวกเสียไปกินกับหม่องเฮ็ดงานมื้ออื่นกินกับน้ำพริก ยินเสียงกรอบบ่ กรอบสุดยอด ดอกกระเทียมนี่หวาน ผักบุ้งกรอบ แซ่บแห้ง โอ้ยเผ็ดแล้วได้อบัดนี้พี่น้อง เผ็ด กินบ่เบิดดอก เหลืออยู่ อืม เดี๋ยวเอาใส่ตลับไว้ พรุ่งนี้มากิน ผักน้ำ จ้าหมูนี่ สิห่อไปกินกับ น้ำพริกกับผักต้มมื้ออื่น อยู่หม่องเฮ็ดงาน อืม เผ็ดดีครับ พริกสิบกว่าหน่วย เบิ่งสีก็ฮู้เผ็ดบ่เผ็ด ลูกชิ้นนี่กรอบ อืม บาอิ่มแล้วก็ยังกินต่ออยู่ <laughs> เล่ม กินหมู อืม อิ่มอีหลี ยัดเอายัดเอาข้าวเดียวพ่อแม่พี่น้อง เอาล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไปซ้ำนี้เด้อ มาจัดให้แล้วนะคะว่าเมนูไหน ว่ามันสามารถผักที่แพทเก็บมาเนี่ยมันสามารถเฮ็ดเมนูใดได้แน่ๆเฮ็ดอีหยังแซ่บ แซ่บทุกอย่างแหละพี่น้อง แล้วแต่เฮาเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกใจทุกคอมเมนต์ทุก Like ทุกแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ รักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย